คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเมาแอเหมือนกันค่ะเป็นพระภิกษุสงฆ์เมาแอเลยค่ะนั่งอยู่ในร้านลาบแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทนะคะเจ้าของร้านเขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรที่สุดแล้วแจ้งตำรวจให้มารับตัวไปไปชมภาพกันค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นสภาพของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งที่มีอาการคล้ายกับคนเมาไม่มีสติสัมปชัญญะพูดจาวกไปวนมาลักษณะคล้ายกับกระเป๋ารถเมล์เมื่อครู่เลยนะคือทรงตัวไม่อยู่อ่ะคุณพบเอก
ครับ อืม
คือเป็นแบบนี้ค่ะแล้วนั่งอยู่ที่ร้านลาบจังหวัดชัยนาทนะคะซึ่งติดกับทางออกสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดชัยนาทริมถนนพหลโยธินอำเภอเมืองชัยนาทเจ้าของร้านลาบเห็นท่าไม่ดีแจ้งตำรวจให้มารับตัวไปแล้วค่ะทรงตัวไม่อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ตำรวจสภ.ชัยนาทมาถึงจุดเกิดเหตุก็ได้สอบถามพระสงฆ์รูปนี้ว่ามาจากไหนพระสงฆ์ก็พูดจาไม่รู้เรื่องตอบแบบวกไปวนมาก่อนบอกเพียงว่าจำวัดอยู่ที่วัดเขาท่าลาบใกล้ที่เกิดเหตุแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่มานั่งตรงเนี้ยกำลังรอรถบขสจะกลับบ้านที่จังหวัดลำปางแต่เกิดเปรี้ยวปากก็เลยไปหาซื้อเหล้าขาวมา
อ้าว
เทใส่กระป๋องน้ำดื่มค่ะแล้วมานั่งที่ร้านลาบตรงเนี้ยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะซื้อข้าวกล่องไปฝากพนักงานที่สถานีขนส่งด้วยแต่เกิดติดลมดื่มไปหนึ่งกรึ๊บหุยอร่อยดื่มไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสภาพเมาแอแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวฮะ พระนะฮะ ได้เหรอ
ใช่คือหลายคนก็บอกว่าโอ้โหนี่เมาขณะครองผ้าเหลืองเลยนะคะสุดท้ายตำรวจก็ต้องช่วยกันประคองตัวขึ้นรถไปอย่างทุลักทุเลเหตุการณ์ครั้งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะช่วงค่ำเอาตั้งแต่บ่ายเลยมาถึงช่วงค่ำแล้วก็ต้องประคองเนี่ยพระรูปเนี้ยขึ้นรถกระบะไปแบบนี้ค่ะ
อืม
คนเดียวประคองไม่อยู่
ครับ โอ้โหเนี่ย
ต้องหลายคนนะ
เนี่ย ไม่ไหว
โอ้คือเมาแอ๋จริงๆอะค่ะ
ต้อง กลิ้งขึ้นนะ
ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมทีนี้ด้านเจ้าของร้านลาบนะคะเขาก็เล่าให้กับทีมข่าว Mono twenty-nine ฟังว่าหลวงพี่มานั่งที่ร้านตั้งแต่ช่วงบ่ายสองแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านที่จังหวัดลำปางเพื่อที่จะไปหาแม่เพราะว่าเมื่อวานนี้วันแม่ไงคะปกติแล้วเนี่ยแกจะกลับบ้านไปหาแม่ทุกปีแต่ไม่มีเงินค่ารถแล้วก็อาจจะมีปัญหากับทางวัดด้วยเพราะว่าหลวงพี่เขาก็บ่นอยู่ตลอดเลยว่าบอกว่าเครียดแต่ก็ไม่รู้ว่าเครียดอะไรนะคะหลังจากนั้นหลวงพี่ก็มาขอให้ทำกับข้าวสองกล่องบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปฝากให้กับคนที่อยู่ท่ารถบขส พอทำให้เสร็จก็ยังไม่ไปกลับไปนั่งคุยแล้วก็ยกกระบอกน้ำขึ้นมาดื่มตอนแรกเจ้าของร้านบอกว่าคิดว่าเป็นน้ำนะแต่สักพักเนี่ยอุ๊ยทำไมกลายเป็นอาการเมาแอแบบนี้ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็นั่งตั้งแต่ช่วงบ่ายสองไปจนถึงมืดค่ำสุดท้ายเจ้าของร้านทนไม่ไหวค่ะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพาตัวออกไปหน่อยเพราะว่าลูกค้าที่เขาจะเข้ามาสั่งกับข้าวเนี่ยเขากลัวเขาเดินมาเห็นสภาพพระเป็นแบบนี้แล้วก็เดินไปเลยนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เห็นแกยกอันนี้มาดื่มเราก็คิดว่าเป็นน้ำสักเดี๋ยวที่นั่งไม่อยู่ที่ซะแล้ว
อืม
ส่งโน่นส่งนี่แล้วเขาว่าเอ๊ะของพี่เป็นอะไร
ไม่หรอก
เมาหรือเปล่าเขามาเดินที่แต่โอ้ได้กินเหล้า
ลูกค้าลงอะลูกค้า
อืม กินเหล้าขาวเลย
กินเหล้าขาวเลย
ลูกค้าลงแกก็แบบ
แล้วคงจะกินเข้าไปเยอะไวมากเลยอ่ะ
เหมือนว่าเสิร์ฟเองซะแล้ว
นั่งไม่เนี่ยเนี่ยช่วยช่วยพี่มายืนเนี่ย
ครับ
แกโค่นแล้วอ่ะ
เจ้าของร้านลาบบอกว่าได้กลิ่นเหล้าขาวเนี่ยหึ่งเลยนะคะโอ้สภาพแบบนี้คุณผู้ชมล่าสุดก็มีรายงานว่าพระผู้ใหญ่ที่วัดศรีวิชัยวัฒนารามในตัวเมืองชัยนาทได้ทำการสึกพระรูปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมครับคือจะดื่มเหล้าจะเมาอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ว่าเป็นพระดื่มเหล้ายังไงก็ผิดอยู่แล้วเป็นกระเป๋ารถเมล์ดื่มเหล้าแล้วไปทำงาน
ค่ะ อืม ใช่ อืม
ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะฮะอ่ะสองเรื่องแล้วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม